วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง 18 ปีไม่ควรรับชม
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะครับ ปีใหม่ครับปีใหม่มาแล้วนะเป็นไงกันบ้างครับผมไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ ลองทักทายเข้ามาคุยกันได้นะ กับเรื่องของเรานะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ค่าย PP นั่นเองนะครับก็ช่วงนี้อยู่ค่าย PP นะครับเพราะว่าบวกจากมันมา 3-4 เกมนะครับวันนี้ก็เอาทุนมาที่ 57,000นะครับก็เป็น กำไรจากคลิปที่แล้วนะครับผม ลืมกลับมาถอนนะครับกลับมาเล่นทีเอ้ยเราลืมถอนนี่หว่า นะครับก็ขออนุญาตใส่เลยกันนะครับ คือทุนเยอะเนาะ ก็เลยขอเปิดที่ bet เยอะไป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  ไปที่ bet เท่าไหร่ดีท่านผู้ชม อ่ะ bet 40แล้วกันไปครับเปิดหัวไป ไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ สปินที่เลือกได้เหรอ1 1 บวก 1 บวก 2บวกอะไรบวกอะไรได้ไปเท่าไหร่ละ8ฟรีครับท่านผู้ชม8ฟรีครับ นะไหนดูดิ 4,000 ของเราจะเกหรือเปล่าครับเหลือ4หมุนสุดท้ายครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ เอาแล้วไงรู้สึกว่ามันจะเล่นเราแล้วไง โอเควายอยู่ค้างครับ อย่าบอกนะ โอ้โหแล้ววายเพิ่งมาท่านผู้ชม ซื้อไป 4,000 ครับจ่ายมา40จ่ายมา80 บาทครับอ่ะ ไปต่อครับไปต่อไปต่อ เราไม่แกว่แล้วครับวันนี้ทุนเราหนานะ ได้เท่าไหร่เอ่ยเท่าเดิม8ครับท่านผู้ชม จะเป็นเกมกินเงินเราหรือเปล่านะ จะเป็นเกมกินเงินเราหรือเปล่า วายมาช้ามากนะครับ มาแล้วเว้ยตัวแรก มาก็ยังไม่จ่ายนะ เท่าไหร่ครับ168ครับ แล้ววายมี2ตัว น่าสงสารจังเลย น่าสงสารจังสงสารตัวเองนี่แหละครับ โอ้โห กินแกบอีกแล้วครับท่านผู้ชม กินแกบอีกแล้วครับอ่ะหาไป 6,000 แล้วกันนะปะ เราไม่ได้ซีเรียสนะ หมุนเลขอื่นหน่อยได้ปะ เลข2เนี่ยมีไหม1หมดครับท่านผู้ชม โอ้ย ไปแบบเบอื่นไม่ได้เลยเหรอหมุนเร็วแล้วนะ ดูครับดูความเกลือของมันครับเกมนี้อย่าหาเล่นกันนะ อย่าหาเล่นกันนะ ไม่เป็นไรครับทุนเราค่อนข้างเยอะนะ ถ้ามันไม่ work เราก็แค่ ไม่กลับมานะ เฮ้ยมีการเปลี่ยนเลขครับแสดงว่ามีการเปลี่ยนรายจ่ายด้วย มาเร็วนี่ไงสี่มาเร็วครับท่านผู้ชมเอ้ยวายครับวายมาเร็ว มา2ตัวอยู่ข้างหลังด้วยนะครับอีก5หมุน คืออะไรอ่ะ ก็ทำอะไรได้ตอนนี้เอาวายมาอยู่ข้างหน้าหน่อย โอเค ซื้อ 6,000 จ่ายอยู่1,000 เดียว ไปครับอ่ะ10,000ไม่ work ก็แค่ถอยครับผม ไม่ work ก็แค่ถอยนะ2ครับมาครับนี่ไง เปลี่ยน มาแล้วครับวายตัวแรก มาดีมาดีมาดี มาดีครับท่านผู้ชมมาดีครับรอบนี้ ขอทุนตามทุนขึ้นก่อนนะ มาดีครับมาดีมาดีมาดี3หมุนสุดท้ายอ่ะปล่อยปล่อยปล่อย แต่ว่ารายจ่ายน้อยมากเลย ผมรู้สึกว่ารายจ่ายน้อยมาก ตัวแพงๆมาหน่อยได้ไหมเนี่ย ต้องให้มันเปลี่ยนสีแดงอย่างนี้ปะ นี่ไง จ่ายจนได้ครับ 7,100 มา โห หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไปตามทุนคืนนะท่านผู้ชม หายไปหลายหมื่นอยู่นะ 20,000 ได้9อ่ะ เสียหายหลายแสนนะเนี่ย ตายแล้ว ไม่อย่างนี้ผมแย่นะไม่อย่างนี้ผมแย่ มาอย่างนี้ผมแย่นะครับท่านผู้ชม ผมก็ต้องถอยว่ะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมต้องห้ามนะครับท่านผู้ชม อย่าได้นะครับอย่าได้แวะเข้ามาเด็ดขาดนะ นี่คือคำเตือนจากผู้หวังดีนะครับ รู้อะไรไหมถ้ารู้งี้นะ ไปแล้วนะครับ 20,000 โอเคครับท่านผู้ชมใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้รับชมออกมาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ